สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 26 เดือน 8 นะครับ 66 นะครับ มาชมผักกันมะละกอ 60 50 60 70 บาท ถุงละนะครับ ถุง 10 โลนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นราคาผัก มีหลายอย่างครับ อันนี้ร้านของเจอีทเขา มีพวกเห็ดพวกอะไรนะครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ ของเจอีทกับเสียยาวเขา นี่ครับ อันเนี้ยผักกาดอ่ะคือพวกนี้มันจะเป็นนำเข้านะ ผมก็เพิ่งรู้นะ มันจะราคาสูงเนี่ย240ถุงละ240นะครับ มันจะสวยเนี่ยจะสวยมากเนี่ยผักกาด มันจะมีกะหล่ำมีผักกาดเนี่ยพวกนี้จะเป็นนำเข้าเนี่ย มันจะสวย นี่ครับ ชมผักเยอะครับ อยากทราบราคาอะไรถามมาในคอมเมนต์นะครับ ถามมาได้ แต่วันนี้ผมจะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนั้นถ้าเกิดผมตอบรัวรัวรัวอย่างเงี้ย เฟซมันปิดกั้นผมแล้วมันจะเป็น session หมดอายุ แล้วมันจะใช้งานไม่ได้ แต่ว่าจะตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับ ตอบให้แต่ว่าจะตอบช้าหน่อยนะ บางทีจะทยอยตอบให้เนาะ นี่ครับผักชี100นี่ครับ ผักชี100มีมันมีแตง นี่ครับ แล้วแต่ความสวยนะครับพริกนี่ครับ400 400ถึง450นี่ครับพริก แล้วแต่ความสวยนะครับ อยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับ ฟักทองลาย120นะครับ ถุงละนะ ฟักทองลายท้อ105ถึง106นะครับ มะเขือเทศ109ถึง200นะครับ หอมใหญ่220ถึง203นะครับ ต่อถุงนะ นะครับ ถั่ว มันจะมีแบบ ราคาคือของสวยไม่สวยนะครับ ก็คือที่ผมแจ้งไปนะจะเป็นของสวยเป็น อะไรเงี้ย ของไม่สวยขึ้นอยู่ว่าพี่น้องจะไปทำอะไรเท่านั้นเอง อย่างที่ผมบอกถ้าขายอาหารตามสั่งขายอะไรเงี้ย ก็เอาไปได้ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ให้ชมบรรยากาศ คือราคาอะไรถามมาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะตอบให้จะทยอยตอบให้นะครับ ก็คือ ตอบให้ทุกคอมเมนต์แหละครับ แตงไทยอ่อน 120 นะครับ ต่อถุงนะครับ ถั่วพู 150 นะครับ ถั่วลิสง 308ถึง400 นะครับ ต่อถุงนะครับ ข่า 170 ถึง 180 นะครับ ต่อถุงนะครับ ถุง 10 โลนะ ผักกาดเขียวใครถามมาถุงละ 50-60 บาทนะครับ พริกอ่ะพริกวันนี้400ถึง450เองนะพริกถูกลงนะพริกแดงนะครับ นี่ครับ ต้นหอม 50ถึง60 บาท 70 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นหอมไม่แพงนะครับ วันนี้ นี่ อยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ เดี๋ยวจะไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะ โอเคครับ ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ก็คือสรุปราคาให้คร่าวๆ นี่ครับ บรรยากาศ